สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเพศลูกกระต่ายกัน พักกัน สำหรับน้องชุดนี้นะครับ น้องเกิดวันที่ 25 ธันวาคม 2568 นะครับ น้องคริสต์มาส พ่อคือพ่อมุกไข่นะครับ เป็นกระต่ายเผือกนะครับอย่างนี้เลย ครับ กระต่ายเผือกนะครับ ตัวสีขาวนะครับ ตาสีแดงนี่กระต่ายเผือกนะครับ แม่คือแม่แก้วนะครับ เป็น แม่ที่เพาะเองนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยดีกว่านะครับไปก่อนพัดกัน สำหรับวิธีนะครับ ก็ จับน้องนะครับหงายนะครับ นี่ <laughs> ดิ้นดิ้น น้องดื้อนะครับ กระต่ายดิ้นนี่กระต่ายแข็งแรงนะครับ กระต่ายดื้อเนี่ย เพราะว่า น้อง แข็งแรงแล้วก็เป็นความอยากรู้อยากเห็นนะครับ ก็เลยจะดื้อจะดิ้นนะครับ ถ้ากระต่ายหงอยๆเนี่ยบางทีน้องป่วยนะครับ ต้องดูด้วย ดีนะครับนี่ครับหนึ่งนะครับ จับที่โคนหางนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ เอานิ้วโป้งนะครับ นี่ เขาเรียกว่าอะไร กดลงมานะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมียนะครับ น้องจะ ดูนะครับนับจากโคนหางนะครับ ต่อมาเป็นช่องของทเวลนะครับเลยช่องขับถ่ายนะครับ แล้วก็ จะเป็นเพศนะครับนี่ ถ้าเป็นตัวเมียมันจะเป็นขีดนะครับเห็นไหมเป็นขีด เป็นขีดแล้วก็เป็นช่องนะครับเป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยว สีขาวมันเหมือนกัน <laughs> สามตัวนะครับเดี๋ยวผมจำก่อน ตัวนี้ตัวเล็กสุดตัวเล็ก สีขาวเล็กสุดนะครับ สีขาวเล็ก แรงมันดี พยายามเล่นน้อยบ่อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าจับบ่อยน้อยชินมือนะครับ นี่ไม่ค่อยได้จับว่าทีนี้ผมลงสวนนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาเล่นนะครับ นี่ ถึงว่ามันถึงได้ดื้อนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดือยขึ้นอย่างนี้ตัวผู้นะครับหรือว่า จากโคนหางนะครับ จากโคนหางมาเป็นช่องของทเวลนะครับ แล้วก็ เอานิ้วโป้งนะครับ ทำไม่ถนัดมือกัน ถ้าจับไม่ดีหลังหักนะครับ ระวังด้วยนะครับ จากโคนหาง ครับ แล้วก็นิ้วโป้งดันอย่างนี้นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ย อุ้ย นี่มันจะเป็นเดือยขึ้นมาเห็นไหมครับอย่างนี้ตัวผู้แน่นอนครับนี่น้องตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่ตัวเมียนะครับ ตัวเล็กสุดตัวผู้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับเห็นไหมแล้วกดลงมา นี่ตัวเมียนะครับตัวเมียไหมเห็นช่องไหมเห็นช่องไหมช่องเพลงเขานะครับนี่ เพลงเขา ต่อไปนะครับสีลายตัวนี้สีลายเล็กสุดนะครับตัวนี้ อ๋อตัวนี้ใช่ตัวนี้นะครับตอนน้องยังไม่ลืมตานะครับ น้องหลุดตะกร้าแล้วก็ไปอยู่ ข้างตะกร้านะครับโดนตะกร้าหนีบ เนี่ยลายตะกร้ายังอยู่เลยไหมเนี่ยลายยังอยู่เลย นี่นะครับนี่ตัวนี้น่ารักนะครับดูหน้าบากด้วยดูมันไปทำอะไรมา หน้ามันบาก เดี๋ยวดูเพศถ้าตัวผู้แจ๋วเลยตัวเนี้ยนะ อย่าดิ้นแรงน้อง ไอ้ยา เป็นตัวเมียนะครับตัวเมีย เป็นตัวเมียที่น่ารักนะครับเพราะว่าน้องตัวเล็ก ใครที่ชอบ ไซส์เล็กสเปคใครนะครับ คนละเรื่องละ ต่อไปนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นตัวสีเทาอ่อนนะครับตัวนี้สีสวยนะครับ สีสวยนะครับนี่ ดูเพศก่อนดูหน้าก่อนนี่สีสวยเห็นไหม ผมก็ชอบนะกระต่ายสีเทาอ่อนเนี่ยมันสวยดี ครับ ดูเพศหน่อย จับดีๆนะครับนี่จับเบาๆ นี่ขึ้นมา เป็นตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้ เห็นไหม เดี๋ยว นะครับ จับหางไปข้างหลังนะครับแล้วก็ นิ้วโป้งดันนี่เห็นไหมมันขึ้นเป็นเดือยเลยไหม อย่างเงี้ยตัวผู้นะครับขึ้นเป็นเดือย นี่ ตัวผู้ ไอ้ตัวนี้ตัวผู้โอ้ยถ้าทางจะมีคนอยากได้หลายหลายคนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับสีลายตัวนี้นี่ ดูเพศหน่อย มองไม่ชัดอ่ะ โอ้ตัวผู้ครับนี่เดือยขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะเป็นเดือยขึ้นมา นี่เห็นไหม เดี๋ยวอย่าไปจับน้องแรง น้องตกใจ ครับนี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ลายนะครับเป็นตัวผู้หนึ่งตัว ไอ้น้องกงตัวเมียนะครับ แล้วก็ น้องตัวใหญ่ตัวผู้นะครับ สีขาวสีเผือกนะครับ สีเผือก ตัวนี้เอาลืมแล้ว <laughs> ลืม สีขาวเบิดตัวเล็กตัวเมียนะครับตัวเมีย ตัวใหญ่ ตัว ผมว่าตัวเมียเห็นนะดูดีๆ เอา ขาวใหญ่ตัวผู้นะครับ ขาวตัวผู้แล้วก็ ตัวสุดท้าย ตัวเมียนะครับตัวเมีย เดี๋ยวไม่ถนัดเดี๋ยวให้ดู ครับจับน้องหงายนะครับนี่หงาย แล้วก็เอาหางลง แล้วก็เอานิ้วโป้งดันเห็นไหมครับ ตัวเมียมันจะเป็นช่องเป็นขีดเห็นไหมครับ ถ้าตัวผู้จะเป็นเดย์ตั้งขึ้นมา น้องคริสต์มาสนะครับน้องจะได้ไป หาบ้านใหม่ก็ประมาณกุมภานะครับ กระต่ายนะครับ กระต่ายไทยนี่เป็นกระต่ายไทยนะ กระต่ายไทยผสมนะครับผสม Lionhead แต่ว่า คอกนี้ไม่มี Lionhead เลยนะครับเพราะ ว่า พ่อเขามุกไข่เป็นกระต่ายเผือกหน้าไทยนะครับ แม่เขาแม่แก้ว เป็นกระต่ายไทยนะครับ พยายามเล่นกับน้องบ่อยๆนะครับเนี่ยพยายามมือ นี่บ่อยๆเพราะว่าให้น้องชินมือนะครับเพราะถ้าน้อง เขาชินมือกระต่ายมันจำกลิ่นได้นะครับ น้องจะดมมือ ผมสังเกตหลายทีว่าเวลาที่เปิดกรงแล้วเอาอาหารไปให้เนี่ยน้องจะดมมือก่อนเลย เหมือนหมาเหมือนแมวเลย มันจำกลิ่นนะครับจะมีเจ้าของพยายาม เล่นกับน้องบ่อยๆนะครับ